กฎหมายที่นักการตลาด สี่จุดศูนย์ ต้องรู้ ความรู้เรื่องลิขสิทธิ์ ผู้สร้างสรรค์ ผู้ทำหรือผู้ก่อให้เกิดงานสร้างสรรค์อย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นงานที่มีลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์คือผู้เดียวที่จะทำการใดการหนึ่งตามพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ทำขึ้น วรรณกรรม คือ งานนิพนธ์ที่ทำขึ้นทุกชนิด เช่น หนังสือ จุลสาร สิ่งเขียน สิ่งพิมพ์ สุนทรพจน์ และให้ความหมายรวมถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย โสตทัศนวัสดุ งานอันประกอบไปด้วย ลำดับของภาพ โดยบันทึกลงในวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นที่มีลักษณะอย่างใดสามารถที่นำมาเล่นซ้ำได้ ไม่ควรทำ หรือต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของลิขสิทธิ์ ทำซ้ำ คัดลอก ไม่ว่าจะทำโดยวิธีใดๆ เลียนแบบ ทำสำเนา ทำแม่พิมพ์บันทึกเสียง บันทึกภาพ หรือบันทึกเสียงและภาพจากต้นฉบับจากสำเนา ทั้งนี้ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน ดัดแปลง ทำซ้ำ โดยเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม มาตรา สามสิบสอง พรบลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ส่วนที่ หก ข้อยกเว้นการละเมิดลิขสิทธิ์ มาตรา สามสิบสอง เว้นหนึ่ง การกระทำแก่งานอันมีลิขสิทธิ์เมื่อไม่ขัดต่อการแสวงหาผลประโยชน์ จากงานอันมีลิขสิทธิ์ตามปกติของเจ้าของลิขสิทธิ์ ไม่กระทบกระเทือนถึงสิทธิ์อันชอบด้านกฎหมายของเจ้าของลิขสิทธิ์เกินควร สำหรับมาตรา ยี่สิบแปด การกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แก่โสตทัศนวัสดุ ภาพยนตร์ หรือสิ่งบันทึกเสียง อันมีลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัตินี้ โดยไม่ว่าได้รับอนุญาตตามมาตรา สิบห้า ทั้งนี้ไม่ว่าส่วนใดที่เป็นเสียงและภาพให้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ การทำซ้ำหรือดัดแปลง การเผยแพร่ต่อสาธารณชน ให้เช่าต้นฉบับหรือสำเนางานดังกล่าว เจ้าของลิขสิทธิ์มีสิทธิ์อย่างไรบ้าง หนึ่ง ทำซ้ำ คือสามารถคัดลอกเลียนแบบได้ สอง ดัดแปลง คือสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบ ปรับปรุงแก้ไขได้ สาม เผยแพร่ต่อสาธารณชน เช่น การกระทำการแสดงให้คนอื่นเห็นด้วยเสียงหรือภาพได้ สี่ ให้เช่าต้นฉบับหรือสำเนางาน จำกัดไว้ที่ สี่ ประเภทเท่านั้น ห้า ให้ประโยชน์อันเกิดจากลิขสิทธิ์แก่ผู้อื่น เช่น เอารูปที่เราถ่ายเองไปโชว์ แล้วได้เงิน แล้วมอบเงินครึ่งหนึ่งให้กับผู้อื่น หก อนุญาตให้ผู้อื่นใช้สิทธิ์ ตามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า คือเจ้าของลิขสิทธิ์อนุญาตให้เอางานนั้นๆไปใช้ตามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าได้ การป้องกันกลโกงมิจฉาชีพยุคดิจิทัล คือถ้าเราได้รับโทรศัพท์จากคนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่รู้จัก อันดับแรกที่เราต้องทำคือ หนึ่ง ตั้งสติ สอง คิด สาม วิเคราะห์ ไม่โลภ คือต้องไม่โลภอยากได้ ซึ่งความโลภมักจะทำให้เกิดการยักย้ำ ช่างคิด และถูกหลอกได้ง่าย ไม่ไว้ใจใคร แม้จะอ้างว่าเป็นหน่วยงานราชการหรือองค์กรที่น่าเชื่อถือ ก็ไม่ควรให้ข้อมูลส่วนตัว ใจแข็ง กล้าปฏิเสธ ต่อให้เป็นคนที่รู้จัก คนที่ไว้ใจชักชวน ให้ลงทุนที่มีผลตอบแทนเกินจริง ตรวจสอบข้อเท็จจริง ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร ต้องตรวจสอบที่มาและที่ไป ระวังการทำตามคำบอก มิจฉาชีพส่วนใหญ่จะพยายามหว่านล้อมให้ผู้สูงอายุไปทำรายการที่ตู้ เอ ที เอ็ม ติดตามข่าวสารอยู่เสมอ การติดตามข่าวสาร โดยเฉพาะการเตือนภัยจะช่วยให้รู้ทันวิธีการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆ